มาที่เจ้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีราชาชลบุรีครับก็มีการซ้อมแผนอพยพหนีไฟให้กับเด็กนักเรียน ที่โรงเรียนดวงมณีเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีราชาครับก็นำโดยนายเสรีเกิดทองหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีราชาได้เข้าอบรมให้ความรู้การ ระงับอัคคีภัยเบื้องต้นครับจากสาเหตุแก๊สรั่วจากถังแก๊สหุงต้มให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนดวงมณีตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ครับเพื่อให้รู้วิธีป้องกันวิธีระงับเหตุเบื้องต้นครับ แล้วก็ยังมีการจำลองเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยโอ้โหควันฟุ้งเลยนะครับ
ค่ะ
เกิดเหตุไฟไหม้ที่ห้องชั้น 2 อาคารเรียนขณะที่นักเรียนเนี่ยกำลังเรียนอยู่ครับอันนี้เป็นเหตุการณ์จำลองนะครับเพื่อเน้นให้เด็กๆเนี่ยมีสติแล้วก็รู้วิธีหนีลงมายังที่ปลอดภัยโดยไม่ได้รับอันตรายครับพร้อมกับแจ้งให้ทางเจ้าที่ดับเพลิง ทราบโดยด่วนเพื่อรีบเข้ามาระงับเหตุเพลิงไหม้ในโรงเรียนครับ